สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องอีสานโคราชหากินเด้อจ้า มื้อนี้ พาพี่พาน้องมาเบิ่งเด้อจ้า ได้เห็ดเด้อจ้า เห็ดกำลังออกเด้อจ้าฝนตกหลายเที่ยวแล้วจ้า เลยอยากพาพี่พาน้องมาเบิ่งเด้อจ้า จ้า ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งจ้าเห็ดกำลังเริ่มออกโคราช บ้านเฮาฝนตกหลายเที่ยวแล้วเด้อจ้า ไปเลาะหาเห็ดตอนแลงจ้าก็เลยได้มา ค่ำเติบแล้วจ้าวันนี้ก็เลยไปกู้มันเขามาก็เลยไปหาเห็ดก็เลยหมานจ้ากำลังออกเด้อจ้า นี่จ้าเห็ดละโงก เห็ดละโงกจ้า นี่ก็เห็ด เขาไข่เด้อจ้าเขาไข่จ้า ได้เก็บมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะจ้าบ่ได้เก็บในป่าจ้าเพราะว่าบ่ทันมีเวลาจ้าไปค่ำเติบเด้อจ้า เห็ดเขาไข่จ้านี่กำลังออกเด้อจ้า จ้า เห็ด พาพี่พาน้องมาเบิ่งจ้า โคราชอีสาน หากินก็ มาเด้อจ้าวันนี้เนี่ยนี่คือเห็ดถ่านเด้อจ้า เห็ดถ่านจ้า จ้า ออกหลายเด้อจ้ากำลังออกได้สามสี่มื้อเด้อจ้า ถ้าเอาเขาก็จะออกหลายเห็ดแดงเห็ดน้ำผึ้งเด้อจ้า จ้า แล้วใหญ่พี่ให้น้องเบิ่งเด้อจ้าเห็ดออกแล้ว ออกแต่หัวปีเด้อจ้าปกติมันจะออกช่วงเมษาพฤษภาเด้อจ้า จ้า ออกเร็วแห้งเด้อจ้าปีนี้ จ้า นี่จ้าเห็ดอันนี้จะออกหลายจ้าเห็ดแดงออกสามมื้อ เขาสิยุบแล้วสิออกเห็ดอย่างอื่นจ้ะ เห็ดแดงนะจ้านี่นะ จ้ะ โคราชบ้านเฮานะจ้ะเห็ดแดงเขาเรียกเห็ดแดงจ้ะ นี่จ้ะ ได้ดอกเดียวจ้ะกำลังเริ่มออกจ้ะถ้าเขาร้อนๆเขาจะออกหลายจ้ะเห็ดไอ้แนวนี้นะจ้ะนี่นะ จ้ะ จ้ะ เขากำลังออกนะจ้ะเห็ดถ่านจุ่มนิดหน่อย จ้ะ ทางโคราชออกแล้วเด้อเห็ดครัวอีสานโคราชหากินจ้ามาหาเห็ดในกันเด้อจ้า นี่จ้าเห็ดถ่าน จ้า พี่น้องออกจนเฒ่าละจ้านี่ออกหลายมือแล้วเบิ่งจนเฒ่าแล้วจ้าให้พี่ให้น้องให้เบิ่ง จ้า เฒ่า นี่จ้าเห็ดถ่าน กำลังเริ่มออกหลายได้อจ้านี่ ปกติออกหลายเก็บได้เป็นกระตาสองกระตาได้อจ้าออกเป็นเดินเลยจ้า บ่ได้ออกทีละดอกออกเป็นเดินเป็นพวกเป็นหมู่เลยจ้านี่เลย ไปหาคำก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเด้อจ้าวันหลังเด้อจ้าช่วงนี้ก็ไปกู้มันรับจ้างเขาอยู่จ้า ก็บ่มีเวลาเพิ่งรู้ว่าเห็ดกำลังออกเด้อจ้านี่นะ พี่น้องเอ้ยสะออนมาจ้านี่นะ เห็ดถ่าน นี่นะ พี่น้องกำลังตุปิตุปิ งามเด้อจ้านี่นะ เห็ดถ่าน เขาออกมาหลายมื้อแล้วจ้านี่นะเห็ด จ้า โคราชก็เริ่มออกได้จ้าเห็ดออกเห็ดถ่านเห็ดแดง เห็ดน้ำผึ้ง ปีนี้ออกแต่หัวปีได้จ้าเพราะว่าฝนตกดีจ้า จ้า จ้า เห็ดเขาไข่จ้านี่น่ะ กำลังออกจ้า <laughs> น้องกำลังออกดีเนาะนี่น่ะ จ้ะ กะพาพี่พาน้องมาเบิ่งเด้อจ้าครัวอีสานโคราชหากินจ้านี่นะจ้าเฮ็ดจ้า ออกพอได้แกงนะจ้าวันนี้จ้านี่นะ นี่นะ กำลังนี่น้อยซ้ำนี่ละจ้าหลายแฮงนี่จ้าพี่น้อง จ้า เพราะว่าเห็ดตัวนี้น่ะ แต่หล่อนเขาจะออกเป็นหมู่เป็นเดินเป็นหาบเลยจ้า เคยเก็บจ้า นี่จ้าเขาเรียกเห็ดแดงเด้อจ้านี่นะ อันนี้ก็ละโงกขาวกำลังออกถ้าออกเป็นหมู่เป็นพวกได้เป็นกระตาได้จ้านี่น่ะ ดอกใหญ่เท่ามือก็ยังมีมาแล้วจ้าเก็บมาแล้วจ้านี่นะ จ้า ตะไคร้จ้าเห็ดตะไคร้ <laughs> จ้าเห็ดจ้า ทานได้จ้า บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือว่าไปหาค่ำมาค่ำได้จ้า ไปกู้มันกับเขานำจ้าวันนี้ แลนาว่ายังสิได้ถ่ายได้เก็บให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้จ้า จ้า น้องดอกน้อยๆนี่นะ จ้ะ กะ ครัวอีสานกะพาพี่พาน้องมาเบิ่งแหละเนาะเห็ดจ้ะเดี๋ยววันหลังสิลองเก็บถ่ายคลิปเห็ดให้เบิ่งเด้อจ้ะก็บ่มีตากล้องจ้ะก็ใส่ขาไม้นี่แหละจ้ะไม้ พากไปเก็บไปละจ้ะ โคราชเฮามันเริ่มออกแล้วตั้งหัวปีเด้อจ้าเห็ดนี่น่ะ ปกติเก็บเห็ดปีกายเห็ดปวกเห็ดเผิงเห็ดแดง ได้เป็นน้ำหาบด้วยจ้าเพราะว่าเขาจะเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ฝนตกแล้วถ้ามันเอาๆนี่จะออกหลายได้จ้า บ่แม่นดอกสองดอกได้จ้าเป็นหำหาบเป็นกระตาสองกระตาได้จ้าเคยเก็บมาได้จ้า จ้า ปีนี้ก็สิลองถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้จ้า จ้า สุดท้ายแล้วก็ ให้พี่ให้น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครัวอีสานโคราชหากินได้เด้อจ้า คลิปนี้ขอจบคลิปแค่นี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า